เท่านี้แล้ว
อ๋อ
ถ้ามันบ่พอก็เอามาอีก นี่คือปลาหมึก
เราต้องล้างก่อนเนาะแม่เนาะ
ล้างมาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมย่างเลยเหรอเนี่ย
พร้อมหมักเลย
เอาอันนี้ถุงหนึ่งก่อนก็ได้เนาะแม่
เนี่ย อันนี้เป็นตัวอันนี้เป็นหนวด
ตัวเอาหนวด อันนั้นก็เป็นตัว
อันนี้เป็นหนวดหนวดตัวนี้หนวดล้วนๆนี่หนวดล้วนๆนี่ตัว
อ๋อ เอาอันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
อันนี้มีตัวด้วยหนวดด้วย ตัวนี้จะอีกราคาหนึ่งอันนี้จะอีกราคาหนึ่ง อันนี้ราคาแพงอันนี้ราคาปานกลาง
อ๋อ งั้นก็ตัวอันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนเพราะหนูว่ามันจะได้ไม่ต้อง
เอาปลาหมึกก็จะหน่อยแท้
ผีย้อนให้บักไหลนึงแม่
เกือบเต็มถัง
อันนั้นปลายมันเจ้าค่ะ
เขาเอาว่าเราจะกินแบบว่าเราไม่ย่างทุกคนค่ะมันอยู่กับน้องผึ้งนัวนะคะช่วงนี้
อกมันเจ้าค่ะ
อันนี้ไง
อ้าวเราหมักไม่ได้เราหมักไว้ก่อนนะแม่หมักไว้ก่อนเนาะ
อันนี้คืออะไร
เพราะ แค่รอย่างอย่างเดียวเลย
แค่เรารอย่างเพราะน้ำจิ้มเราก็ทำมาแล้ว
เราต้องล้างโซดาไหมนี่
อุ้ยปู ล้างดีไหม
ล้างก็ได้ค่ะหนูล้างก็ได้ไหม
มันมีกลิ่นไหม
ไม่มีไม่มี
ต้องล้างโซดาเหรอ
ค่ะล้างไว้ก่อนก็ได้อันนี้
มีเบอร์ที่ให้เขามาส่งได้ไหม
มันจะได้เด้งๆ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะไม่ใหญ่โอ เอ๊ะบ่ได้ซื้อมากินกับแอลกอฮอล์ด้วยพี่น้องซื้อมาหมักหมูหมักกุ้ง
งดแอลกอฮอล์เลยค่ะ
งดค่ะเพื่อสุขภาพ ตาดาลินมาสิ
เอาแก้วอยู่ใต้
แล้วเขาให้สอบมาไหมครับ
แก้วอยู่ทางในครัวโอ้ในแก้วเรามี
เจ้าคือฟ้าวแท้
ไง
อยู่ตรงแถวไหนนะครับ
อาหารการกินเราน่าจะเหลืออยู่ด้วย
แม่ ป่ามันเศร้าตูดละซองมือเมื่อกี้นี่เพราะได้ไปกินปลาปะนาน
เดี๋ยวพี่แซงเอา
บอกคือเนื้อหมูมาอีกเอา
เดี๋ยวมูเจ้าจะเอานะมาอีก
หมู
ซื้อกับร้านค้าเลย
เนื้อวัวมาอีก
ก็มีอีกเหรอคะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีโรงน้ำแข็งใช่ไหมครับ
จะย่างเนื้อวัวด้วย
อันนี้ย่างปลาหมึกนะคะทุกคนจะเป็นปลาหมึกแต่ว่ามันไม่มีแม่มันไม่มีอันนั้นเด้
เรามีถังน้ำแข็งให้ใช่ไหมครับ
มันไม่มีถ่านนะ
ฮะ
ถ่านไม่มีนะ
ทานก็ไปซื้อเหรอทานไม่มี
ใช่ค่ะมีแต่
พี่อุ้มทานเขาให้ไหม
เขาไม่ให้เราออก
ทาน
มันมีแค่เตานะ
ไปซื้อ
มีถาดมีอะไรให้ไหมครับพวกถาดจาน
ไม่ เราต้องเทที่ไหนอ่ะ
ไม่ทาน
เอ๊ะ
ฮัลโหลครับ
ย่าง
อยากพี่จ๋า ไม่ต้องซื้อเองครับ
ทานซื้อเองแล้ว
เอาเราไปรีสอร์ทนั้นเราไม่ได้ซื้อนะ น้ำจิ้มแม่ก็ซื้อซื้อ
เอามาไหมอ่ะ
เอามาใช่ไหม มา โอ้จัดไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว น้ำแข็งบ่ถึงเหรออ้ำมันถึงบ่นั่นลูก
ค่ะ
น้ำแข็งบ่ถึงบ่คือบ่แข็ง
บอกว่ามันเป็นอะไรข้าวเจ้าแยกมากข้าวเจ้าแข็งปูไปขโมยซื้อ นี่เขาจะลวก
มันมีเมนูอะไรเนี่ย
หนูจะไม่ทราบเลยค่ะ
มีปลาหมึกมีเนื้อ มีปลา
แต่ว่าปลาเยอะมากเอาจริงๆ
ก็15 กิโล เอาอะไรอีกไหม เนื้อก็ฉันกำลังซื้อมา
น่าจะกินเมี่ยงปลาเฉย
นั่นแหละแล้วก็จะไปซื้อผักที่นี่
กับข้าวไปดูกับข้าว อันนี้เป็นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้เป็นกับแกล้มนะคะไม่ใช่กับข้าว
ๆกินได้แต่บอกว่าน้ำเท่าไหร่
โอ้ย
เอาเดี๋ยวขั้นไป เหมือนต้นปลอมเลยนะ
ต่ำเนาะ
เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปกับสตาร์ทในโลก
ปูนั่นน่ะ อีปูอีอะไร
50 บาท
น้ำแข็งอะ
เดี๋ยวลุงเอาตังมาทีหลัง
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวมันจะลง
อยู่ตรงไหนนะครับถังน้ำแข็ง
เดี๋ยวลุงใส่
เอาเราเอา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาข้างในมาตักก็ได้ข้าวมันมี
ปูม้าทุกคนค่ะปูม้าสด
สวยไหมคะ
เลิศมากอุ้ยอันนี้สวยมากพี่ทุกคนนี่
ค่ะมันจะเป็น
ปลาหมึกแบบสวยๆเนี่ยเราจะใส่ซีเพราะซีฟู้ดเราจะตำมาแล้วที่บ้านนะคะ เขาจะมาใส่แบบ มากินแบบตีตีกันอุ๊ยแต่ปลาหมึกสวยมากข้างในยิ่งสวย มะนาวเรามีใช่ไหมแม่
เอาอยู่ในนี่เลยเรียบร้อย
เปรี้ยวหมดแล้วรสสุด
จ้ะรสชาติ ขาวเนี่ย
ใช่เก๋สุด
เดี๋ยวลองชิม
พอแล้วมั้งนี่
แม่เห็นแบบรสชาติแบบ
ไม่ทำไม่ทัน
ควรกินแบบกับซีฟู้ดแบบว่าเหมือนยำอะเนาะ
ค่ะ
จะมีอึ่งได้ยังไงอะ แล้วชิมนะคะ
เป็นยังไงคะ อันนี้
ได้ครับได้
อันนี้แม่โอจะซื้อมาแบบถุงละ200 200 บาท อันนี้ก็200 บาทเป็น400 บาท อันนี้แม่จ่อยซื้อมาแบบไม่ถึงร้อย
อันนี้ตำเองเหรอแม่
ทำเอง เป็นยังไงรสชาติเอาตัวไหนเพิ่มไหมสองอย่างนี้เพิ่มไหม
เราต้องชิมหนูไม่รู้ไงต้องชิมก่อนปะ
ชิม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  หลายอย่าง
ชิวๆค่ะทุกคนค่ะผึ้งนัวส์ชิวๆแม่ไปซื้อยังก่อน
คือผัก
เอาเหรอ แล้วไม่รู้นะเราไม่ได้แวะไง ปาร์ตี้แบบสระว่ายน้ำวันนี้เตรียมชุดว่ายน้ำแล้วมันจะขึ้นไปไลฟ์สดอยู่จังหน่อย
เด็ก
ไลฟ์แฟนเพจเธอเนาะ ลองสิ เป็นยังไงเอ่ยอุ้ยมันเย็น
แข็งแข็งแล้วเอาชิมแล้ว
ยั่วมากทุกคนเอาจริง สดๆค่ะ เดี๋ยวค่อยตำเนาะแม่ดึกๆเนาะ
จ้า
ยั่วเวอร์ แทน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 
อืม
ยังค่ะแก้วเหรอคะหรือว่าที่กิน
ไม่ที่ประกัน มันจะได้กว่ามัน
สีเขียวเผ็ดกว่า
เดี๋ยวจะเป็นจุ่มๆก็เผ็ด
มันสามรสนี่ มันสิ
มันจะไปลวก แนวด่างไม่อยู่ตรงนี้
นุ่น
สุดวะ
อืม
ชิม
ไม่ต้องใส่อันน้ำส้ม
ได้ มันได้
แม่เขาไปซื้ออันทิชชู่มาบ่เนาะมันนี่เนาะ
เนาะแม่
โทรบอกพ่อบอกแม่นะลูก นี่เอามา ขอโทษที่เฝ้า
แล้วทำไมไม่โอนนะ
ขอก่อนโทรก็ได้ตัว
โอ้
เออโทรหาอุ้มเยอะก็
เบอร์หนึ่งไต่พอดีนี่ มาพี่
นี่น่าชุดเฮียใส่
เอามาตรงนี้มา
เรื่องคือกระเป๋าใส่ของ
เผ็ดดี เผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด
มีสดอยู่นะ
ว่าไม่โอ้แล้วสิเสื้อผ้ายังฉันปะ
ฉันรู้อยู่
อะไร
ฉันคิดออกว่าแบบประมาณว่ามันสิเป็นหยัง
บ่ติดก็หาย
ก็ให้เลือกว่า ที่นอนกับอัน
ของขวัญ
ของขวัญสิเอาหยัง
ของขวัญ ฉันพอรู้ๆอยู่เดะ
ฉันเอาของขวัญก่อน เพราะที่นอนฉันรักเอาเมื่อก็ได้ แต่ต้นเอาต้องเอาทั้งให้ได้ไง
จบประมาณนี้แหละแม่โอซื้อนะฉันคิดว่าประมาณที่ฉันคิดนี่ล่ะ
อันไหนอร่อยอ่ะ
ไม่เหลือรับ
มากินอัน มากินอายุกระดองได้ไหม
ไม่เหลือรับเลย จากคน
ไปซื้ออะไรนะ
สู้
ชิช
เพราะเรามีนิดเดียวเองเนาะ
บ่พูด
ชิมตัวนี้ก่อน
มันจะไม่พอไง ตอนนี้ก็ไม่มีด้วยนะ ร้านค้าเนาะ
ต้องออกไปข้างนอก
เนี่ยค่ะชีวิตกาลแต่ เดินทางมาก็ยังดีที่แบบว่า ได้พักอยู่นี่เนาะเดินทางกลับไกลได้มุขึ้นถ้ากลับเรื่องนะก็ถือว่าถึงประมาณ สายอยู่เนาะ แจ้งพอดี
คนละงง
ว่า
ขากลับมา
สอดคุณสอดวีแบบ
<laughs> ว่าบ๊ายบายทะเลสัตหีบแล้วนะก็ยังมาถ่ายอันสระว่ายน้ำลงอยู่มันฮอดไสกันแน่เขาว่า
มันเป็นทางผ่าน ตอนนี้ว่างน้ำเขียวนะคะทุกคนขา เที่ยวรอบโลก เงินกับบ่มีแต่ว่าเที่ยวเที่ยวขนาด แต่ปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับพี่น้องเริ่มปิ้งย่างละ เริ่มแบบ มาไปก่อนละ จะค่อยหั่นก็ได้พี่นี่จะหั่นอย่างหั่นไหนหั่นลวกกันบ่ เพราะในทางมีอีกว่ามัน
ตัวนี้แหละ
2ถุงใหญ่ อันนี้ถุงหน่อย
ถุงน้อยนี่ 3 กิโล
เบิด เบิดขึ้นกับเบิด
ถุงใหญ่ถุงละ5 กิโล
มันมีประมาณ10 กิโลนะแม่ ปลาอีกจะประมาณ 20ตัวละปลา
แล้วเรากินตอนไหน
ปลาก็10 กิโล
ไปซิตี้บ่
ก็จะไปซื้อเนื้ออีก ซื้อเนื้อซื้อเอียงมาอีก
วันนี้เราจะเน้นปู ปูย่าง
พูดอะไรอ่ะ
ซิมด้วยนี่
ชิมบ่
เอาเป็นการกินชิมก่อนนะฮะ
ไปลวกปลาหมึกให้หน่อย ในครัว มันมีแก๊ส ทำเป็นไหม ต้มเฉยๆอะน้ำร้อนๆแล้วก็เอาเทใส่
แล้วก็โคเลโคเล
แป๊บเดียวเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็เอาขึ้นมา
ลงไปสิลงไปปาร์ตี้เล่นน้ำที่น้องว่างหัน ต้องมาไลฟ์สดนะครับผมก็เล่นไลฟ์สดในอัน แฟนเพจไป ระดา ระดากินอีกแล้วอ่ะ มีสระว่ายน้ำทุกคนมีสระว่ายน้ำมีไฟด้วยอ่ะ เราต้องไปเล่นไงเราต้องไปเล่นตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศนะคะอันนี้ในห้อง ต้องขอบคุณคุณแม่โอนะคะถ้าไม่มีแม่โอเดี๋ยวผมก็ไม่มีปัญญามาเช่านะคะมันแพงก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะคืนนึงก็แพงแพงเอาการ นะคะ แล้วเราไปกินข้าวเหรอคะ เราไปกินข้าวเหรอคะ เราไปกินข้าวเหรอคะ <laughs> ทำไมกินข้าวเร็วๆ ไปกินข้าวเขาต้องกินข้าวกันอยู่ข้างล่างนะ ไปเราไปกินข้าว เราจะลงไปแบบว่า ปาร์ตี้นะคะเดี๋ยว เจ้าป้าจะคอยจะขึ้นมาอาบน้ำเขาก็จะขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ ลงไปแบบว่า ซุ่มแซวนานได้ไปซุ่มแซวแบบ นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นกันนะคะ แต่ผมว่าถ่ายแบบว่าถ่ายแบบบ้านหลังเป็นหลังไว้ให้ดูเนาะพวกไม่ถ่ายแบบบ้านเป็นหลังไว้ เพราะว่าเพิ่งจะลงไปถ่ายไว้อยู่นะคะว่าบริเวณบ้านแบบยังไงพี่น้อง ซึ่ง ที่นอนก็จะเอาแหละก็จะเอาที่นอนกลับบ้านเลยเพราะไปบอกให้คนว่าคนกสิคนเมื่อนำ แล้วก็จะคนกลับบ้านด้วยไงทุกคนค่ะ แล้วนอนสองแบบมันเป็นสองเตียงนะเป็นเตียงคู่นะคะเตียงแบบอย่างใหญ่เลยพี่น้องแอร์สำรวจมอเตอร์ไซค์เลยนะแอร์มีขนาดใหญ่เท่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยดูคิดว่าที่จันมุมใครตัวน้ำไปตัวน้ำ ปลาเจมลงไปข้างล่าง เจม ตามลงมานะ ลงมาข้างล่าง ยายโมโหนะ ใส่ที่คาดผมก่อนทุกคน เร็วๆ ใส่กับหัวแล้วก็ทาลิปสติกด้วยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ไม่เก๋ เพราะปากแห้งเป็นคนไปกินไม่ค่อยกินน้ำพี่น้องเป็นคนที่กินน้ำหน่อย เป็นคนกินน้ำน้อยเพราะเดี๋ยวบนรถไงเราจะฉี่บ่อยใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยกินน้ำเพราะว่า ซึ่งร่างกายมันต้องการน้ำไง ถ้าอยู่บ้านมันก็สิแบบว่ามันก็กินได้เยอะๆเพราะเพิ่งกินน้ำหลายอยู่เอาตามจริง ต้องสแบกกระเป๋าลงไปน้ำเพราะว่ามันต้องเอา iPad ลงไปตัดคลิปด้วยว่าเราจะลงคลิปวันนี้ เร็วๆนะตามลงมานะ นี่จะบุมหลังบ้านทุกคนแสงสวยมาก อ้าวเขาใส่รองเท้า อ๋อแล้วเขาเข้าหน้าบ้านแล้วลืม ทุกคนดูแสงสีสวยมากก็จริง นี่ตัวนี้แบบ มันถ่ายไม่เห็นวิวนะของหนูอ่ะ เนี่ย ของหนูไม่เห็นวิวอ่ะทุกคน เห็นแล้ว หลังบ้านพี่น้องไปดูอาทิตย์มีแบบ สวยจริง คุ้มค่าอยู่พี่น้องแล้วก็อยากให้ผมว่าเราบอกว่านานๆทีเป็นวันเกิดลูกสินะเพราะว่าหนูไม่ค่อยแบบบ้านอย่างไรเนาะแล้วก็เลยแบบจัดให้ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ค่ะคือมันดีมันดีมากมันดีมันดีมากๆแต่เขาเปิดเพลงอยู่ข้างล่างไงเราต้องแบบว่าเราต้องอันนั้นเพราะว่านี่ เขาจะแบบว่าเสียงดังไปเลยเพราะมันมีเพลงด้วยไง เราก็เลยต้อง ค่อยๆอันนั้นเอา เพราะข้างล่างนี่ก็ห้องสองห้อง อันนี้จะเป็นครัวนะคะทุกคนคือมันคุ้มมากเพราะมีครัวอยู่ข้างล่าง นะคะมันมีครัวอยู่ข้างล่างแล้วมันก็จะมีแบบว่า มันมีหมักโม แต่แตงโมนึกว่าจะปาดแตงโมอยู่ข้างนอกอยากกินแตงโมแต่ว่ากินแตงโมกับเบียร์ไม่ได้ว่ะไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ไม่มีอะไรทานเลยอ่ะมันจะอยู่ข้างนอก ตู้เย็นสุดท้าย เดี๋ยวไปดูข้างนอกแบบมันจะมีมุมสระว่ายน้ำ อันนี้เป็นห้องอีกห้องนึงมาทะลุกันได้แต่หนูไม่อ้อมข้างหลังไง หนูไม่อยากอ้อมข้างหลังเพราะมันไกล จะเป็นห้องห้องนึง สวยมาก บรรยากาศนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ โอ๊ยบอกอุ้มให้ผู้หายผู้วึงอยู่ ยายอ่ำตามอยู่